นางสาวปณิตาชินวัตรรองผู้อำนวยการสำนักงาน รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.แถลงแผนงาน SME Privilege โดยปีนี้มุ่งเน้นการให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ประกอบการใน 3 มิติหลักคือ ส่วนลดสินค้าและบริการ การขยายช่องทางการตลาด และการเชื่อมโยงแหล่งเงินทุน ผ่านการลงนามความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ปัจจุบันมีพันธมิตร 47 หน่วยงานที่พร้อมจะมอบสิทธิพิเศษให้แก่ผู้ประกอบการ
ปีนี้เนี่ยเพิ่งต้นปีเปิดมานี่ก็เริ่มมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องรอสรุปจำนวนที่แน่นอนอีก แต่ปีที่แล้วเนี่ยก็1,000 กว่ารายค่ะที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ประสบความสำเร็จ พอสมควรเลย เพราะเรามีหลากหลายบริการที่ช่วยเหลือ SME นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนลดร้านค้าต่างๆ แล้วก็รวมถึงการ ไปออกงานแสดงสินค้านะคะ อย่างที่เรียนไป แล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุน คือการกู้เงินหรือหาเงินทุนที่จะมาช่วยในกิจการของ SME ได้อีกค่ะ
นอกจากนี้ สสว.ยังมีแผนจัดกิจกรรมหลักๆด้านการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า เจรจาธุรกิจ ที่ปรึกษาด้านการเงิน ระดมทุน คอร์สอบรมนวัตกรรมพัฒนาธุรกิจ มุ่งเสริมแกร่ง SME ทุกมิติ